สวัสดีครับมาตื่นตื่นตื่นกันอีกแล้วครับไม่ว่าท่านจะฟังหรือชมอยู่ก็ตามครับพี่ไก่ดรเจษฎา Benz Thonglor และผมแอดชัยวัฒน์อนุตกุลชัยมาพบทุกท่านอันนี้เป็นคลิปที่
ไม่ทราบเท่าไหร่แล้ว เพราะว่าจริงๆจริงๆเราไม่ได้ไล่ไปตามคาถา
<laughs> ฮะ
เราไล่ไปตามพี่ช่วยพูด
คลิปที่หก
เหรอ
คลิปที่หกแล้วของรัตนสูตรนะฮะ
พี่ไม่ได้จำ พี่ก็พยายามจะให้มันจบให้เร็วที่สุดเพื่อที่ท่านจะได้
ครับ
เข้าใจหมดแล้วก็รีบท่องแต่ว่า
คือมาถึง
รีบท่องก่อนก็ดี
คือ ฮะ <laughs> คือมาถึงตรงนี้ถ้าท่านตามตั้งแต่คลิปแรกเนี่ยจะเข้าใจแล้วว่าที่เราพยายามสวดอันนี้การรัตนสูตรแล้วเชื่อว่าจะป้องกันโควิดได้ทำให้เรารอดปลอดภัยจากโควิดเนี่ยได้จริงไหม
เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ
<laughs> ใช่ต้องมีอันนี้คือต้องมีสัจจะในอะไรบ้างก็ไล่ลงมานี่บอกในคุณพระพุทธพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ในพระธรรมของพระองค์ในพระสงฆ์หรือว่าสาวกที่บรรลุเป็นอริยสงฆ์ต่างๆเนี่ยบอกมาคือถ้ามาถึงตรงนี้แล้วฟังมาตลอดเข้าใจมาตลอดเนี่ยจะโอ้โหจะเหมือนแบบทะลุเลยนะเข้าใจเลยอ่ะเข้าใจแล้วว่ายังไงแล้วพี่ไก่ทิ้งท้ายว่าเออมันเป็นพื้นฐานของการจะไปสวดและจริงๆเป็นพื้นฐานของการใช้ชีวิตด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
คือเราเองถ้าเราเป็นคนที่มีสัจจะในทุกๆเรื่องอะ
ครับ
ชีวิตมันก็สะอาดดีเนาะ
อืม
คือคนเรามันรักษาสัจจะไม่ค่อยได้นะคะ
ครับ
ยากอยู่
อืม
แล้วก็ถ้ายากอยู่ก็ไม่ต้องเอ่ย ง่ายไหม
ไม่ต้องเอ่ย
ไม่ต้องเอ่ยขึ้นมา
ถ้าไม่ได้ศรัทธาอย่างนั้นจริง
อ๋อสมมุติว่าอะไรนะ ผมรักษาศีล ศีลห้ามั่น
ๆอืม
ไม่ต้องไปบอกใครเขา ก
อืม็
ตั้งใจทำก็ตั้งใจใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วทำให้มันได้
บอกกับตัวเองบอกตัวเองสวด
อืม บอกตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> สวดอันนี้
ก็ไม่ต้องไปบอกใครเขา เราก็ทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราตั้งมั่นซึ่งจะเกี่ยวกับอันเนี้ย
ฮะ ครับ
จะพูดถึงคุณของพระอรหันต์
อืม
ว่าทำไมท่านได้เป็นพระอรหันต์นะ
ครับ
ย้อนกลับมาเรื่องคุณของพระอรหันต์
ครับ
ในพระสูตรที่เจ็ดเนี่ย เอ้ยขอโทษค่ะ
ฮะ
ในคาถาที่เจ็ดเนี่ย
คาถาที่เจ็ดนะฮะ
ค่ะ ซึ่งในคาถาที่เจ็ดเนี่ย ถ้าท่านอ่าน อ่า พี่แอดอ่านไหม นิดนึง
ถ้าแปลไทยนะฮะเอาไหมฮะหรือว่าจะเป็นบาลี
ครับ เอาแปลไทย
บุคคลเหล่าใดในศาสนาของพระโคดมพุทธเจ้าเป็นผู้ประกอบตนไว้ดีมีใจมั่นคง
อืม อืม
หมดความห่วงใยบุคคลเหล่านั้นชื่อว่าบรรลุอรหัตผล อย่างถึงอมตะนิพพานรับรสความดับสนิทแบบได้เปล่า
เวลาเราอ่านเนี่ย เราก็จะอ่านอย่างเงี้ย พี่แอดอ่านเนี่ย
ฮะ
แต่ถ้าเราแตก
ครับ
เป็นก้อนเนี่ย
อืม
อะไร ประกอบตนเอาไว้ดีแล้วอะไร
ประกอบตนไว้ดี อืมดียังไงใช่ไหมฮะ
ศีล
ศีลดี
นิกาโม
มีใจมั่นคง
ไม่อะไรแล้ว
อืมไม่ไป ทางอื่น
ปัญญา
อืม
ที่ที่จะไปเชื่อใครต่อใครพูดนะวิ่งไปไหว้คนนู้นคนนี้
ฮะ ครับ
แล้วก็
อันนี้ต้องมีปัญญา
อ่านตรงมั่นคงเป็นอะไร
หมดอ๋อ จิตใจอ๋อมั่นคงสมาธิ
สมาธิศีลสมาธิปัญญาอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ศีลสมาธิปัญญา ฮะ ศีลสมาธิปัญญาใช่
อืมแล้วก็ที่สำคัญที่ท่านท่านกล่าวอาจจะเป็นคาถาหรือมันจริงๆพระพุทธองค์ท่านกล่าวความจริงทั้งนั้นแหละ
ครับ
คือบอกว่า สิ่งที่ควรบรรลุ
อืม
เพราะว่าถ้ามีมันต้องบรรลุ
อืมเหตุเหตุครบ
ใช่ไหมคะ เหตุครบมันต้องบรรลุ
ครับ
อมตัง วิไคหะ
อย่างถึงอมตะ
คนที่เข้าได้ถึงอย่างถึงนิพพานคือคือได้เห็น
ครับ
ได้อย่างถึงแต่ถ้าพระโสดาบันเนี่ยได้เห็น
อืม
แต่ยังไม่อย่างถึงพระโสดาบันจึงมียังโกรธยังทำบาปเล็กๆน้อยๆได้
อืม อืม
แต่จะไม่ทำบาปใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไม่ได้อย่างถึงถ้าอย่างถึงหมายถึงพระอรหันต์ก็ย้อนกลับมาพูดถึงคุณของพระอรหันต์อีกอย่างนี้แล้วก็จะได้นิพพานมาโดยที่ไม่ต้องเสีย
อืม ครับ อืม ฮะ แม้แต่สลึงเดียว
สลึงเดียวอย่างนี้ค่ะเพราะนั้นก็
อืม ได้เปล่า
ที่ทำทานทำบุญด้วยเงินเยอะๆถ้ามีเทคนิคพวกนี้ก็ไม่ไม่ต้องเสียเงินเยอะก็ได้ไหม
ฮะ อืม ใช่ถูกต้อง
สวดสวดไปทุกคืนแล้วทำทำไปปฏิบัติตนไป
ถึงบอกว่าจริงๆการทำบุญหรือทำกุศลที่ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจริงๆแล้วไม่ใช่ใช้เงินเยอะสุดแต่ว่าเป็นการปฏิบัติ
เปล่า อนิจจสัญญา
ฮะ
อนัตตสัญญาอะไรพวกนี้คือเห็น
ครับอืม
ความไม่เที่ยง
ครับ
เป็นต้น
อืม
ใช่ไหมคะเห็นทุกข์ก็ได้ ทุกขสัจจะที่เรามองเห็นนี่ก็
ฮะ แล้วไม่ต้องไปเห็นในที่ที่ลำบากที่ที่เขาบอกว่าต้องมาที่นี่เท่านั้นถึงจะต้องเดินทางต้องอะไร
เปล่า เออ พิจารณาอริยสัจสี่เอา
ครับ
ทุกข์เนี่ยท่านให้กำหนดรู้เอารู้แล้วนะว่าทุกข์
อืม
เวลายังไม่ได้เข้าห้องน้ำไม่มีห้องน้ำจะเข้าแล้ว แล้วเราวิ่งไปเข้าไม่ทันหรืออะไรเงี้ยเนี่ยทุกข์แล้วได้เห็นแล้วนะคะ
นั่นแหละทุกข์ ครับ
ใช่ไหมคะ
อือหือ
แล้วก็อริยสัจที่สองก็คืออะไรล่ะ ทุกข์ได้เห็นแล้ว
สมุทัยเห็นเห็นเหตุเหตุแห่งทุกข์
สมุทัย เห็นเหตุให้ทำไม
ครับ
ให้ละ
ครับ
อ่าไม่ไม่ให้ทำอีกให้ละซะ
อือหือ ครับ
นิโรธะ
ครับ
ให้ทำให้
ให้แจ้ง
ให้แจ้ง
ครับ
แล้วก็ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา
อริยมรรคเจริญให้มากทำให้มากอืม
ให้เจริญให้มากก็อริยสัจสี่ง่ายไหม
แต่ว่าเราก็ต้องรู้ว่าต้องทำกิจอะไรต่อ ต่อสัตว์ต่อต่อความจริงแต่ละอย่าง
ใช่ แต่ถ้าเรา construct อ่า construct ซึ่งพระพุทธองค์ท่าน
สัจจะนั้นอืม
construct นะ อริยสัจสี่ขึ้นมาสอนเนี่ยคือท่านให้ ทำให้ถูกเพราะนั้นบางทีเราพูดเนี่ยทุกเห็นไหมอย่างเงี้ยเราเราอาจจะไม่ได้รู้ว่า
อืม
ถ้าในบาลีเนี่ยได้เห็น
อืม
ได้เห็นได้รู้ได้เห็น แล้วก็อันที่สอง มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามาเกิดนะ
ครับ
ละมันไป
อืมฮึ
รู้ละ
อืม
ไม่เลิกรู้ละ ทำให้แจ้ง
ให้แจ้ง
ทำยังไงก็เอาไปไว้ที่ท้ายก็คือสุดท้ายก็คือ
ครับ
ตัว นิโรธะทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาเนี่ย คือวิธีการเนี่ยสำคัญที่สุด
อืม ครับ
ทีนี้เวลาเราเรียนเนี่ยเราเรียนแค่หนึ่งกับสอง
อืม
คือ ทุกข์รู้ ก็เกิดมาเป็นทุกข์ไงฉันก็เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ทุกข์แล้วไง
ฮะ อืม
อ่าฉันก็ไม่ทำความชั่วไงอะไรต่ออะไรก็น่าจะพอแล้วไง อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆสมุทัยทำตลอดเลย
ฮะ อืมอืม
สร้างตลอดเลยอะไรเงี้ยสร้างอกุศลให้มันเกิดขึ้น
ครับ อืม
หรือกุศลก็ดีเช่นว่า ไปทำบุญไปทำบุญไปทำบุญทำบุญเยอะๆจะได้บุญเยอะๆอันนี้มันสร้างข้างนี้
อืม อืม ฮะ
สร้างข้างเกิด
ใช่ก็เกิดอยู่ดี
เปล่าพระพุทธศาสนาถ้าทำมาเป็นสมการเนี่ยทุกสมุทัยอยู่ด้วยกัน
อืม
นิโรธะกับทุกขนิโรธคามินีอยู่ด้านขวา
อืม
พระพุทธเจ้าสอนด้านขวาค่ะท่านผู้ชม
อืม อืมด้านซ้ายมันมีอยู่แล้ว
ด้านซ้ายให้ทำไม่ทำไม่ได้แต่สอนด้านขวา
<laughs> ฮะ อืม
อันนี้เพื่อไม่ต้องกลับมาด้านซ้าย
ครับ
อีกอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยพี่เวลาพี่สอนคนด้วยกระดาษ
อืม
เอ สี่ พี่ก็จะตั้งสมการเนี่ยให้ดูว่าเป็นอย่างเงี้ย
ครับ อืม
จะเลือกเอาจะเอาไง
มัน
แล้วก็เล่าเรื่อง
แต่จริงๆมันก็เลือกไม่ได้นะมันต้องทำ
เออไม่หมายถึงเลือกชีวิตศรัทธาแล้วก็ไล่ปฏิจจสมุปบาทของพี่ให้ดูว่ามันเกิดมาจากยังไงยังไงไง
ทั้งสองฝั่ง อ๋อ อ๋อ โอ
ก็มีอ๋อนะมีคนฉลาดก็อ๋อ
้ นะฮะ อืม
ชั่วโมงเดียวก็เข้าใจนะพี่สอนชั่วโมงเดียวพวกฉลาดฉลาดเด็กรุ่นนี้ฉลาด
อืม อืม
ก็เข้าใจนะเนี่ย
ฮะ
อันนี้เรามานั่งสอนเป็นพระสูตรพระสูตรไปเพื่อให้ซาบซึ้งอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อืม
ก็เป็นคุณของพระอรหันต์ต่างๆนะคะ พี่อยากให้พี่แอดไปต่อไหม
ที่เหลือก็จะ
อืม
ก็จะพูดถึง
คุณของพระโสดาบัน
สัตบุรุษพูดถึงพระโสดาบัน
อืม
จะคล้ายๆกันนะครับสัตบุรุษใดพิจารณาเห็นแจ้งอริยสัจเรียกสัตบุรุษนั้นว่ามีอุปมาเหมือนเสาเขื่อนที่ฝังลงดิน ถ้าในบาลีคือเสาไม้ใช่ไหมฝังลงดินคือไม่หวั่นไหวอะลมพัดมาจากทิศทั้งสี่ไม่หวั่นไหวอันนี้สัจจะนี้ก็ขอให้มีความสวัสดีว่านี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์
นี่เราเชื่อแบบเมื่อกี้ที่พูดเอกพีชี
ครับ
โกลังกุละอะไรนั้นนะคะ
อืม ฮะ
คือพระโสดาบันที่ท่าน เจ๋งหน่อยอะเออใช้ภาษาว่าเจ๋งหน่อยละกันอันนี้พูดถึงพระโสดาบันที่เจ๋งหน่อย
เออ ครับ ชาติเดียวบรรลุ
คือปักลงไปแล้วก็ เสาปักเป็นอุปมาอุปไมยว่าปักลงไปแล้วไม่มีหวั่นไหวเลยอย่างเงี้ยก็คือคนพวกนี้จะไม่มีทางที่จะทำชั่ว
อืม ครับ อืม ฮะ อืม
เด็ดขาดคือที่เมื่อกี้พี่พูดพระโสดาบันท่านก็อาจจะทำผิดเล็กๆน้อยๆอาจจะประมาทไปบ้าง
ฮะ อันนี้บอกว่าอาจจะประมาทไปบ้างถ้าคาถาที่เก้าใช่ไหมฮะ
ไปที่คาถาที่เก้าก็คือพระโสดาบันเด็กๆพระโสดาบันรุ่นยังไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ใช่ ฮะ ฮะ แต่ก็จะไม่ถือกำเนิดในภพที่แปด
แปดกับเก้าเนี่ยเรื่องเดียวกัน ไม่มีภพที่แปดแต่ว่า
นะฮะอันนี้
คาถาที่แปดเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะเป็นภพที่แปดก็ได้มันแล้วแต่ไงมันอาจจะเป็นทันธาภิญญาก็คือว่าบรรลุช้า
อืม
คือบางทีเนี่ย ฉลาดมาก
อืม
ก็บรรลุช้า บางทีคนไม่ฉลาดมากบรรลุเร็ว
อืมอาศัยศรัทธานำแล้วก็
ที่พี่ ที่พี่เอ่ยพระโสพระพระพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะเนี่ยจริงๆท่านเป็นทันธาภิญญานะ
ทำตาม ครับ อืม อืม
คือบรรลุช้ามาก
อืม
พระโสพระสารีบุตรนี่มันจะช้ากว่าคนอื่นจนอายุเยอะ
อืม
เพราะว่าท่านสอนหนังสือเยอะ
ครับ
พวกสอนหนังสือเยอะๆเนี่ยพวกประเภทรู้มากเนี่ยพวกนี้ไม่ค่อยไปหรอก
อืม อืม
กว่าจะได้ก็นานอยู่อะไรอย่างเงี้ยบอกว่าจะไปละจะไปละไม่ค่อยได้ไปหรอกอย่างนี้เป็นต้น
ฮะ อืม ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ งั้นแปดกับเก้าก็ลิงก์กัน
ฮะ
แบบนี้แหละ
ฮะ
นะคะ
สิบก็พูดถึงพระโสดาบันอยู่ละทำสามประการคือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส
อืม
อันนี้ถ้าเราเรียนเราก็จะรู้อยู่แล้วพร้อมกับการบรรลุโสดาปัตติมรรคได้แล้วแม้จะมีกิเลสบางอย่างเหลืออยู่
ใช่ อืม
พระโสดาบันนั้นพ้นแล้วจากอบายทั้งสี่และจะไม่ทำอภิฐานหก
อือฮึ
นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจานี้ขอให้มีความสวัสดี
ใช่
อันนี้ก็เป็นเหมือนการ
อืม
บรรยายถึงพระโสดาบันคุณสมบัติพระโสดาบันเลยนะ
คุณสมบัติไปจนถึง
ใช่ไหมฮะ
คาถาที่สิบสองเลยจ้ะ
ใช่ครับ
ก็จะเป็น
สิบ ฮะก็เหมือนกันครับว่า
ไปอ่านไทยได้ก็
พระโสดาบันนั้นจะทำบาปกรรมทางกายวาจาหรือใจไปบ้างท่านก็ไม่ปกปิดบาปกรรมนั้นไว้
อืม
เรากล่าวว่าผู้เห็นบท แล้ว
เกร็ดเกร็ดก็คือว่าจริงๆคนที่เป็นพระโสดาบันเนี่ย ชั่วจะออกมาบอกว่าฉันชั่ว
อืม
แต่คนที่เป็นปุถุชนอย่างเราอ่ะชั่วจะออกมาบอกว่าดี
อืม
ดีจะบอกว่าดียิ่งขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยดีมากฉันดีมาก
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> สุดยอด
แต่พระโสดาบันนั้นจะบอกฉันชั่วตรงนี้ฉันก็จะมาบอกว่าชั่วนะคะอันนี้จะมีอย่างคาถาที่สิบเอ็ดพี่แอดค่ะให้ไปดู
อ่า ครับ ครับ
ฐานหนักๆที่เมื่อกี้พี่พูดถึง
อภิฐานหกเนี่ยนะ
อภิฐานหกอะค่ะหน้าแปด
อ๋อใช่ใช่ใช่อ๋ออ๋อนี่ไงที่พี่ไก่เกริ่นเอาไว้
ที่พี่พูดถึงอะค่ะ
คืออนันตริยกรรมที่ว่าใช่ไหมฆ่ามารดาฆ่าบิดาฆ่าพระอรหันต์
ใช่ค่ะ อ่าอันนี้คนพูด
ทำโลหิตของพระพุทธเจ้าให้ห่อทำสงฆ์ให้แตกกันอันนี้อนันตริยกรรมห้าเนี่ยเรารู้อยู่แล้ว
อืม ที่เรารู้มานานแต่มีอันเนี้ยน่าสนใจ
เข้ารีดศาสดาอื่น
อุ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  ขุททกนิกายขุทธะ
<laughs> ฮะ
แต่ว่าจริงๆพี่ก็อุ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 เพราะว่าจริงๆแล้วผมไม่
อ๋อคือ
ผมไม่นับถือแล้วทีนี้ผมเปลี่ยนไปเป็นขอเอ่ยชื่อศาสนาอื่นอย่าไปเอ่ยเลย
อืม
ผมเปลี่ยนไปเป็นแล้วเพราะว่ามันง่ายกว่าพี่ฟังสะอึกโอ้เกิดในประเทศที่มี
อืม
ธรรมะของพระโคดมเนี่ยนะแล้วมาอวดแบบประมาณว่ามันง่ายกว่าแล้วจริงๆแล้วก็เข้าโบสถ์ไปอะไรอย่างเงี้ยอาทิตย์ละครั้งแล้วรู้สึกว่าชีวิตมัน
โอ้ อืม อืม
liberate สบายอะไรเงี้ยพี่อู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 เอ๊ะสมัยนี้เขาอะไรฮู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 อะไรอย่างเงี้ยก็
อืม หุหุหุ
เตือนไม่ได้ไงก็ต้องปล่อยไปโอ้ยหลายนั้นน่ะนั่นมันอนันตริยกรรมนั่นน่ะมันเป็นจริงๆอภิฐานหกนั้นน่ะ
อืม ใช่ พอพอบอกอภิฐานหกหมายถึงฐานะอันหนักหกประการ
หนัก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 คือแก้ไม่ได้ไง
อืมก็คืออนันตริยกรรมแต่ปกติเราเราจะได้ยินห้านะพี่ไก่
หนัก ฮะ อนันตริยกรรมห้าเพราะว่าจริงๆเนี่ยอันนี้คือ จิตของพระโสดาบันไม่ไปทางไหนแล้วไงเขาจะพูดในฐานะที่ว่า
อ๋อ
ดิ่งแล้วอะ
อืม
ดิ่งแล้วไม่ไปไหนแล้วมันจึงอยู่ในคุณสมบัติของพระโสดาบันที่ถ้าพระโสดาบันเกิดทำอย่างนั้นได้เนี่ยก็ไม่ใช่พระโสดาบัน
ครับ อืม ครับ
อ่าอย่างนั้น
ก็เลยจะไม่ทำอภิฐานหกที่ว่านี้
ใช่ค่ะก็จะไม่ทำอภิธานหก
ไม่มีศาสดาอื่น
ใช่ค่ะอืม
อืม
แล้วก็อะไรล่ะคะก็ทั้งหลายทั้งปวงนะ
ครับก็แล้วก็เข้ามาตรงที่บอกว่าอาจจะทำบาปกรรมกายวาจาใจไปบ้างแต่จะไม่ปกปิดเอาไว้บาปกรรมที่ว่าเนี่ยหมายถึง บาปกรรมเบานะครับ
อือฮึ อือฮึ
ไม่ใช่เป็นถ้าถ้าถ้าพระก็คืออาบัติใช่ไหมฮะอาบัติเบา
อืมเทียบไม่ได้หรอกพี่แอด
เหรอฮะ
พระอาบัติเนี่ยมัน โอ้โหมันเรียนกัน มันอาบัตินี้มันเยอะมากมันมันมัน
อืม
สองเล่มพระไตรปิฎก
อืม
บาลี
เหรอฮะ
ไม่แน่ใจว่าหกหรือเจ็ดเล่มพระไตรปิฎกไทยแปล
อืม ฮะ
แล้วก็ของภิกขุณีอีกหนึ่งเล่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยไม่ไม่แน่ใจ
อืม ฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
งั้นก็ถือว่าเป็นเอาบาปกรรมเบาแล้วกันก็ตามนี้
อือฮึ อืม
เรากล่าวว่าผู้เห็นบทบทนี้ก็หมายถึงว่าเห็นทางของนิพพานแล้ว
เห็นทางของนิพพานแล้ว
ไม่อาจทำอย่างนั้นได้
ใช่ค่ะ
นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจานี้ขอให้มีความจงมีความสวัสดี
นี้เนี่ยอันนี้เราพูดเร็วๆๆเดี๋ยวไม่ซาบซึ้งนะแต่ให้ไปอ่านซ้ำแล้วก็ให้ดูคำแปลจะได้ซาบซึ้งพี่บอกเขาเรียกอะไรความหมายสำคัญสำคัญไว้
ครับ อืม ฮะ ครับ
อย่าง ข้อสิบสองเนี่ยมันก็เป็นการจบของตัวที่พูดถึงคุณธรรมของพระ
โสดาบัน
พระอริยบุคคลที่เป็นพระโสดาบันนะคะ
พระอริยะ อืม ฮะ
ก็เดี๋ยวสิบสาม สิบสี่ สิบห้ามาต่ออีกสักหนึ่งคลิปแล้วก็จะจบแล้วล่ะค่ะเพราะว่าอันท้ายก็ไม่มีอะไรละ
ฮะ ครับ
นะคะ
อืม
เพราะวันนี้เวลามันมันไม่พอที่จะพูด สิบสามสิบสี่
ฮะ
สิบห้า ซึ่ง สิบสาม มันก็สำคัญสำหรับเรามาก
ฮะ
จำเป็นมากที่เราควรจะฟัง
อืม
นะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่
อืม
เป็นเกร็ดที่ต้องพูดกันอะแล้วก็จะได้เข้าใจจริงๆพี่พูดผ่านมาเยอะมากเลยนะ
ครับ อืม ฮะ
ศรัทธาภาษาทะก็ไม่ได้พูดเดี๋ยวไว้ไปพูดเอา
อืม
คลิปต่อไปก็แล้วกันนะคะ
ฮะ ได้ครับเวลาหมดแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวครั้งหน้ามาตื่นกันใหม่ครับพี่ไก่ดรเจษฎา
ค่ะ
Benz Thonglor และผมแอดชัยวัฒน์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ